สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเขาขาม นะครับในภาคเช้านะครับ เราได้จัดกิจกรรมห่อข้าวต้มมัดสืบสานประเพณีออกพรรษาไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่นักเรียนยังไม่ยอมกลับนะเพราะว่า ตอนนี้ห่อข้าวต้มเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าต้มข้าวต้มมัดยังไม่สุกนะครับ ในระหว่างที่รอข้าวต้มสุกนะครับ ก็มีการมาทบทวนนะครับท่าเต้นบาสโลบ นะครับที่เราเคยดำเนินการมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หลังจากที่ลองโควิดนะครับหยุดหลายปีหลายหลายเดือนหลายปีนะครับ ก็ก็ห่างเหินจากการออกกำลังกายนะครับ ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราได้กระทำเรื่อยมานะครับตั้งแต่เริ่มเปิดลงมีกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุขององค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามนะครับ เพราะว่าการเต้นบาสโลบเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายนะครับ แล้วก็ เป็นกิจกรรมเข้าจังหวะที่ให้ผู้สูงอายุได้ออกกำลังกายได้ขยับแข้งขยับขานะครับทำให้สุขภาพจิตนะครับบางทีเต้นผิดเต้นถูกก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับกลุ่มเพื่อนด้วยนะครับอันนี้ก็หลังจากที่หยุดนานนะครับ ก็มีการ กลับพลิกพลิกกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะพยายามที่จะเอากิจกรรมนี้มาดำเนินการนะครับ ซึ่งสัปดาห์ถัดไปก็จะมีกิจกรรมนี้หลังจากที่มีการฝึกอบรมแล้วนะครับนะครับโครงการนี้ก็เป็นนโยบายของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามนะครับท่านชาตรีศรีวิชาฐานและก็ขอขอบพระคุณท่านด้วยนะครับที่อนุมัติงบประมาณนะครับจากกองทุนหลักประกันสุขภาพองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามนะครับมาสนับสนุนการจัดกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ สืบเนื่องมาเรื่อยๆนะครับไม่ไม่ทิ้งนะครับก็ ก็เป็นความสุขนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่ผู้สูงอายุนะครับ มีใจกับเรามากนะครับ อายุ หกสิบ กว่าปี แต่ยังใส่ชุดนักเรียนนะครับ ร่วมกิจกรรมกับทางอบตนะครับ ไม่เคยที่จะเสื่อมคลายนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะคอยดู อี พี ต่อไปนะครับว่าพัฒนาการในการเต้นการอะไรก็จะนะครับมีพัฒนาการที่ดีขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับรอติดตามร่วมกันนะครับ ตอนนี้ก็ห่างนานนิดนึงก็อาจจะผิดผิดถูกถูกนะครับเพราะว่าห่างนาน นะครับ เดี๋ยวเราคอยติดตามกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ